สวัสดี อันนี้คืออุ๋งอุ๋งนะ อุ๋งอุ๋งอายุ 6 เดือนกว่า 7 เดือนแล้วมั้ง จำไม่ค่อยได้ละ แต่ว่าเริ่มอ้วนแล้วเห็นไหม เริ่มอ้วนแล้วหันหน้ามองกล้องสิอุ๋ง อุ๋งเป็นเด็กเชื่องมากเพราะเกิดในห้องนี้ก็เลยไม่กลัวอะไร เห็นว่าตัวนิ่งเฮียไม่สั่น อ้วนปุก ไม่กลัว ใช่ไหมอุ๋ง อุ๋งน้อย ส่วนอีนั่นมุงกีจอมสร้างภาพว่าตัวเองเรียบร้อยน่าอุ้มน่าจับดูมัน แต่มันไม่ได้เรียบร้อยหรอกพอออกมาจากกรงมันก็แรดมาก อะไรไม่จริง อย่าบุ๋งไม่มีใครตกหลุมพรางแกแล้วล่ะมุงกี ดูมันนั่งกลมจนแทบจะเดินไม่เป็นละมั้งอะไม่เหมือนอุ๋งอ่ะอุ๋งน่ารักกว่าเยอะเลยเนาะอุ๋งน้อยหันมองกล้องหน่อยเร็วสวัสดีครับ ผมหล่อมากเลยนะครับผมเชื่องด้วยนะครับบ๊ายบายครับผมจะมาแทนที่ไอดอลโมล่านะครับกำลังฟูมฟักฝึกอยู่ฝึกให้นิ่งอยู่บ๊ายบาย